โอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเดินทางนั่งรถเร็วในที่หนึ่งศูนย์เก้าจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทาง เชียงใหม่ แต่ผมจะลงที่บางนานะครับ อ่า มา ก็วันนี้รถตะพานหินสองหนึ่งหนึ่งล่าช้านะครับ มาถึงบางซื่อ บ่ายโมงสี่สิบนาที <coughs> มาเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าบางซื่อเก่า เขาสร้างตรงไหนประมาณแถวนี้เห็นไหม นั่นแหละประมาณแถวนี้เลยนะครับอ่า ขอบขอบนี้เป็นศาลานะทุกคน ถูกไหมขอบขอบมาศาลานะครับ ก็หาว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงแต่มันนานทุกคน เมื่อก่อนก็บางซื่อก็มีห้องขายตั๋ว มีห้องสัปปะระมีห้องน้ำอะไรประมาณนี้แต่เขารื้อนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็มีก็ก็มีบางซื่อ บางซื่อใหม่อยู่แล้วนะครับ <coughs> สถานีรถไฟบางซื่อนะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เมื่อก่อนผมก็ ผมก็จำไม่ได้อะทุกคนที่เอ่อ กลางบางซื่ออะที่เขายังซ่อมแซมยังไม่เสร็จอะใช่ไหม เอ๊ะว่าว่าเอ๊ะผมก็จำไม่ได้ นะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับปีที่แล้วเนาะที่กลางบางซื่อเขายังเขายังทำไม่เสร็จแต่ตอนแต่ปีแรกก็ทำเสร็จแล้วนะครับ อ่าปีแรกปี ปีก่อนยังยังยังทำยังไม่เสร็จนะครับ ก็ใช้นาน ปกติคือข้างล่างนะครับอ่าข้างล่างปกติอะมันจะมีรถเร็วรถธรรมดารถ ชานเมืองอะวิ่งแต่ข้างล่างทุกวันนะครับแต่ตอนแต่ตอนนี้ไปเปลี่ยนวิ่งข้างบนนะครับ วิ่งทางยกระดับสายสีแดงนะครับอ่า ผมก็คิดถึงนะครับนะคิดถึงชุมทางบางซื่อเก่านะครับก็ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าก็ แต่นั้นก็รื้อถอนแล้วไม่เป็นไรนะครับอ่า โอเค ก็วันนี้ผมพูดแค่นี้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมได้อาหนึ่งศูนย์เก้าไปลงที่บางมูลนากนะครับอ่า โอเควันนี้ผมขอลานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดช่องชุบบางนาด้วยนะเผื่อผมจะได้ถึงชุมชุมทางบางซื่อเก่านะครับโอเค